ตอนที่สองยิ้มกระชากใจ
เฮ้ย มีเต่าอีกตัวนี่นา โอ้
เยลลี่อยู่ไหน
อุ้ย มีไดโนเสาร์ด้วยเพื่อนๆนี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง <laughs> อีกเยอะมากๆ กินขนม สามสิบสอง อย่างนะเพื่อนๆแต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเริ่มกันที่กัมมี่ฟันปลอม มีหลายอันมากๆเอ้ยฟันหล่ออะสวัสดีครับ <laughs> หอมยิ้มกระชากใจ หอมเยลลี่ผลไม้มากๆหนึบหนับนะเตือนกันอีกรอบนึงนะเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนเพราะเดี๋ยวจะติดคอนะเพื่อนๆยิ้มกระชากใจ ยิ้มสวยวะล่ะ กินเสร็จต้องไปแปรงฟันแล้วแหละเดี๋ยวฟันผุ ชิ้นต่อมาคืออันนี้จะบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆมันมีเยลลี่หลายแบบมากๆในห่อนี้เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะว่ามีอะไรบ้าง กลิ่นหอมมากได้กลิ่นโคลาแล้วก็กลิ่นผลไม้รวมนะนี่เพื่อนๆเพื่อนๆว่าเหมือนอะไรฟลามิงโก้นะ อืมโคลาผสมผลไม้อะทิมนี่คือพวงกุญแจไหม <laughs> ใส่นิ้วได้ด้วยนะ อืม อืมอืมนี่คือตัวอะไรอะสัตว์ประหลาดหรือเปล่า คุณเต่านี่นะเต่า อืมอืมเหมือนข้างล่างเป็นมัชเมลโล่เลยนุ่มๆนะเต่านุ่มนะ
เฮ้ย มีเต่าอีกตัวนี่นา อันนี้มันเต่าพันธุ์อะไรเว้ย เว้ย คุณเต่าครับอุ้ย <laughs> โอ้
เยลลี่อยู่ไหน
อุ้ยทำไมเต่าตัวนี้ชอบกินเยลลี่
เยลลี่ เอาเยลลี่มาให้กินหน่อย
อ่า คุณเต่าครับใจเย็นๆนะครับ
นี่จระเข้ อืมมีไดโนเสาร์ด้วยเพื่อนๆน่าจะ T-Rex ไหม ห่อนี้มีเยอะมากเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกสักสองแบบนะเพื่อนๆเพราะว่าแบบมันเยอะมากๆเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะรีวิวขนมอันอื่นไม่ได้นะไม่รู้ว่าตัวอะไรนะเพื่อนๆแต่ดูเหมือนเป็นผู้หญิงหรือเปล่าฮะ กินทั้งตัวเลยนี่อีกอะไรอะเยลลี่รสไหมบึ้นๆเนี่ยบึ้นๆอืม เยลลี่เขาหนึบหนับมากแล้วก็เป็นรสชาติผลไม้นะแล้วดูนี่อีกเยอะมากๆถ้าเพื่อนๆอยากดูต่อนะคอมเมนต์กันมานะสำหรับฮาริโบอันนี้นะเดี๋ยวจะเอามารีวิวอีกมีอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือนี่ Dolly House น่าจะเป็นขนม ดี ไอ วาย นะ ทุกคนผมเห็นหลังคาบ้านแล้วเห็นไหมนี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเราจะมาต่อบ้านกันนะมีสติกเกอร์แล้วก็แบบบ้านแบบนี้ใครอยากรู้ว่าถ้าต่อออกมาแล้วเป็นยังไงรอดูที่ท้ายคลิปนะเพราะว่าเราจะมากินขนมกันก่อนกับฟรุตตี้ทวิสว้าวอู้อู้ มันมีผงด้วยอ่ะนี่โอ้โห ดูสีมันสิน่ากินมากเลยที่เห็นอยู่จะมีสามสีสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะลองชิมเลยอืม อืมอร่อยมันจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะ เมื่อกี้อ่านมาเขาบอกว่ามันม้วนบิดเป็น candy ได้ด้วยเดี๋ยวเราลองม้วนกันนะ ได้ไหมเนี่ยมันทำอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> มันไม่น่าใช่แบบนี้นะใครทำเป็นก็คอมเมนต์บอกพี่ทีเท่ได้นะ โมจิถึงเวลาของไอติมกันแล้วมีใครชอบกินไอติมโมจิบ้างอันนี้เป็นโมจิวานิลานะแต่ยังเหลืออีกอันหนึ่งด้วย ได้สองอันมีไม้จิ้มให้ด้วยอู้โอ้เดี๋ยวนะอาจจะทำความเย็นไม่พอนะเพราะว่าอันนี้ซื้อมาแล้วใส่ตู้เย็นของพี่ทีเท่เอง โอ้ทุกคนดูดิมันดื้อๆเนาะ <laughs> แต่น่าจะยังกินได้อยู่นะนี่เนาะโอ้ โอ้ อืม อ๋อ อืมยังอร่อยอยู่แป้งดีอ่ะหนึบมากสตรอเบอรี่มาดูอีกสีหนึ่งเลยนะตอนแรกพี่ทีเท่เนี่ยจะเก็บเอาไว้ก่อนนะแต่ว่าแกะอันวานิลาเมื่อกี้แล้วเห็นมันเหมือนว่าเฮ้ยจะละลายหรือเปล่าวะเลยต้องรีบกินอันนี้ก่อนแล้วกันนะกลัวมันจะละลายไปมากกว่านี้ โอ้โหสีสวยมากเพื่อนๆโอ้ย กลิ่นสตรอเบอรี่หอมมากน่ากินมากแต่พี่ทีเท่ว่านะความเย็นมันน่าจะไม่พอนะเนี่ยมัน มันยืยๆแล้วเนี่ยโอ้แต่กลิ่นหอมมากจริงๆเพื่อนๆกลิ่นหอมมากจริงๆอุ้ยดูดูมันยืดนะดูดิโอ้ยเพื่อนๆดูมันยืด <laughs> ดูมันยืดถ้าความเย็นพอมันน่าจะแข็งเป็นก้อนกว่านี้นะ อืม อืมโคตรนุ่มอ่ะสตรอเบอรี่เต็มๆเลยอร่อยเรามากินขนมกันต่อกับนี่ยูปี้ดิปปี้ฟลาเฟรนช์ฟรายอีกแล้วแต่ว่าคนละแบบกับคลิปที่เรากินเมื่อคลิปที่แล้วนะเพราะว่าอันนี้นี่เขามีซอสให้จิ้มด้วย อุ้ย <laughs> สงสัยกินเยอะไปหน่อย <laughs> ดูเลยนะเพื่อนๆแล้วดูดูซอสนะ Oh my god ซอสกลิ่นหอมมากดูสิเยิ้มๆนี่แท่งเฟรนช์ฟรายลองเลยนะ อุ้ย อืมหยดขาอีก <laughs> อร่อยดีนะ เป็นแบบเหมือนรสสับปะรดผสมกับสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย อืมอืมหยดอีกแล้ว หยดใส่ขา มากินกระต่ายกันดีกว่า นี่อยู่ในกระเป๋าของทอลลี่นะ ที่พี่เท่เคยรีวิว มีใครได้ดูคลิปที่แล้วบ้าง นี่อ่ะให้ดูเลยนะ เป็นห่อจิ๋วๆ แต่ได้หลายเม็ดอยู่นะ นี่ได้หกเม็ดเลยนะ นี่นะเป็นรูปกระต่ายนะ แต่ว่ามองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะเพื่อนๆ แต่กลิ่นหอมมาก อีกหนึ่งอย่างที่พี่เท่เอามารีวิวก็คือนี่ของ Playmore นะเป็นไดโนฟอสซิลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในถุงใหญ่อีกทีนึงนะ อันนี้เอามาแค่ชิ้นเดียว นี่จะให้เพื่อนๆดูเป็นรูปไดโนเสาร์อย่างนี้นะ เห็นปะเขามีสอง layer นะเพื่อนๆกลิ่นก็หอมมากๆด้วย หนึบหนับกำลังดีเลยอ่ะ มีใครชอบไดโนเสาร์บ้าง เจอแบบเขาจัดงานไดโนเสาร์ตลอดเลยนะช่วงเนี้ย มีใครไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะเผื่อพี่เท่จะตามไปเที่ยวบ้าง และอีกหนึ่งอย่างนี่เลย Playmore เหมือนกัน Sausage Gummy อุ้ยหนึ่งห่อนะก็จะได้สามอัน นี่เป็นแบบนี้นะ พลาสติกเนี่ยกินไม่ได้ แล้วก็หมุดตรงนี้เนี่ยเห็นปะเห็นหมุดตรงนี้ไหมอันนี้ก็กินไม่ได้เหมือนกันนะ แกะสีแดงออก นี่นะน่าจะเป็นแบบนี้ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เหมือนฮอทดอกเลยอะ gummy เหมือนฮอทดอกสีชมพูอ่ะ อืม อืม อืมอันนี้พลาสติกนะกินไม่ได้ ตอนนี้นะเรายังขาดขนมอีก สิบสอง อย่างเดี๋ยวเราจะมาสั่งขนมกันผ่านนี่เลยแอปเซเว่นซึ่งก็เป็นการสั่งครั้งแรกของผมนะ กินอะไรดียูปี้พิซซ่าซันสูก็น่ากินจอลลี่แบร์รสนี้ยังไม่เคยกินเลยอะลองลองมีทอลลี่ปลาหมึกด้วยอะคาราโมโจอันนี้อร่อยมากเพื่อนๆ เคยกินแล้วแต่ว่าอยากกินอีกนะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะ สิบสอง อย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท แต่ว่ามีส่วนลดสำหรับการสั่งซื้อครั้งแรก ห้าสิบห้า บาท นี่นะเพื่อนๆ ไปกินกันเลยจำตอนนี้พนักงานเซเว่นก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ชิ้นที่ ยี่สิบเอ็ด ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าพี่ทีเท่ให้กินทุกวันนั่นก็คือนี่ กาแฟ นี่ทุกคน เพราะว่าพี่ทีเท่ติดกาแฟนะเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้กินกาแฟนี่คือจะปวดหัว และอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจ ซึ่งก็ต้องรีบมารีวิวก่อนเหมือนกัน เพราะกลัวมันจะหายร้อน นี่ทุกคน มันหวานญี่ปุ่นเผา อุ้ยทุกคนกลิ่นหอมมาก ควันยังขึ้นขโมงเลย อืมฟินฟิน Oh my god และสิบอย่างสุดท้าย ว้าว เย้อ้าวมันซ้ำเลยอ่ะ กินไปแล้วอ่ะ ซื้อมาซ้ำรีวิวไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปหามาใหม่อีกหนึ่งอย่างนะ ขอเริ่มที่ซันสุก่อนเลย เขามีหลายรสนะ แต่พี่ทีเท่เอาองุ่นกับสตรอเบอรี่วิธีการกินก็ง่ายง่ายนะ แค่ฉีกนะเพื่อนๆ แล้วก็บีบแบบนี้ แล้วก็ดูดเลย อืมหนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับสตรอเบอรี่ นี่ดูสิเพื่อนๆ อืมกินง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะไม่เปื้อนมือเลยอ่ะนี่จ้าเค้กเคลือบนมอันนี้พี่ทีเท่ก็ยังไม่เคยกินมาก่อนเลยนะแพคเกจจิ้งน่ารักมาก เป็นแบบนี้คล้ายๆกับเวเฟอร์เลยอ่ะ ดูสินุ่มอร่อยรสนม ยูปี้พิซซ่าจิ๋วคลิปก่อนเรากินแบบถาดใหญ่เรามากินแบบจิ๋วกันบ้างนะนี่ <laughs> นี่โอ้ กินหอมมากเพื่อนๆเรามาดูนะว่ามันจะยืดไหม อืม อืม หนึบหนับ น้ำมาหกชิ้นสามชั้นไปเลย อย่าลืมนะเพื่อนๆเคี้ยวให้ละเอียดนะแล้วก็อย่ากินคำใหญ่แบบพี่ทีเท่นะเพราะว่าอาจจะติดคออันตรายถึงตายเลยนะพี่ทีเท่ทำเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะเพื่อนๆอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจซึ่งก็เคยกินมาแล้วแต่ว่าเราก็เอามากินอีกนี่เลยเป็นเยลลี่ปลาหมึกทุกคนว้าวนี่นะได้ปลาหมึกมาสองสายพันธุ์อันนี้คือเยนโพย่อมาจาก yellow กับ purple ส่วนอันนี้เป็นน้อง all blue orange กับ blue มีใครเคยกินปลาหมึกแบบที่มันยังมีชีวิตไหมอะที่เขากินกันแล้วแบบโอ้โหมันติดปากอะไรแบบนั้นอะ อืมหนึบหนับ ไม่เปรี้ยวนะเอ๊ะหรือว่าเปรี้ยวอาจจะมีเปรี้ยวนิดๆนะไม่เยอะ อืม อืม <laughs> ทีดึมทีดึมจอรี่แบร์น่าจะเป็นแบบรสเปรี้ยวนะอันนี้พี่เท่ยังไม่เคยกิน อืมกลิ่นหอมมากๆเพื่อนๆมีสองสีนะเพื่อนๆดูดิว่ามีผงโรยอยู่เยอะมากๆมันจะต้องเปรี้ยวปี๊ดแน่เลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน อืม อืม เปรี้ยวจริงติดจ๊าดเลยอ่ะเอาเคี่ยวให้ละเอียดด้วยนะ อืมพี่ดีได้ชอบแบบเปรี้ยวๆเลยนะนี่ดีกว่ามัชเมลโล่แบบไอติมเฮ้ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นี่เพื่อนๆมีสองสีนะสีขาวกับสีฟ้า หลุดเลย อืม หนุบหนับอยากมีช็อกโกแลตจิ้มเลยนะเนี่ยฟิน ทีนี้มากินแตงโมกันเพื่อนๆหลายคนเนี่ยชอบรสแตงโมมากๆเนอะไม่ว่าจะเป็นไอติมแตงโมเยลลี่แตงโมนี่เลยลูกอมกลิ่นหอมมากกลิ่นแตงโมเลยอ่ะ โอ้เป็นเม็ดแบบนี้กินทีเดียวเลยนะ อืมเย็นสดชื่นมากๆเพื่อนๆ ไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ไม่มีคนเห็นเนาะ <laughs> อีกหนึ่งอย่างที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันกับนี่เลยโอวัลตินคลันชี่มีใครชอบกินโอวัลตินบ้างเดี๋ยวเทให้ดูนิดนึง นี่เป็นผงๆแบบนี้นะ กรุบกรอบ ดีไว้ไปโรยกับพวกไอติมหรือน้ำแข็งใสน่าจะอร่อยเนาะดูสิเพื่อนๆฟิน อืม กรุบกรอบ crunchy มากคารามูโจ นี่ฟังความกรอบของมันนะเพื่อนๆ ฟินมากอันนี้ก็จะเป็นรส hot chili ซึ่งปกติเนี่ยพี่ทีเท่กินเผ็ดมากไม่ได้นะแต่ว่าอันเนี้ยพี่เท่ว่าเผ็ดกำลังดีเป็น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  ตอนนี้เท่ากับว่าเหลือขนมอีกหนึ่งอย่างนะเพื่อนๆเพราะว่าอันเนี้ยเราซื้อมาซ้ำเดี๋ยวเราค่อยเอาไปรีวิวในคลิปอื่นแต่ว่าคลิปนี้จะต้องมีอีกหนึ่งขนมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไร
ชิ้นสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือ dipper รสบลูเบอร์รี่หอมมาก เขามีผงให้จิ้มด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆว่ามันจะเปรี้ยวไหมอ่ะ ก็ไม่เปรี้ยวนะ แต่บลูเบอร์รี่หอมมาก
และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆอยากจะให้รีวิวอะไรหรืออยากจะให้กินขนมอะไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะตอนนี้พี่เทอยู่กรุงเทพเดี๋ยวจะไปตามหาขนมแปลกๆน่ากินน่ากินเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพื่อนๆที่รอดู Dolly House อยู่ยังไม่ได้ต่อนะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนต่อแล้วเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ดูนะเพื่อนๆ